Gentleman and I still order girls online. You sweat, you say you can't behave. When drinks comes in your way, they shut up.
ช่างแต่งหน้าฮอลลีวูดช่างแต่งหน้าดาราเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยเขาฮิตทาแก้มแดงกันมากเลยอ่ะมันจะเป็นเน้นสีแก้มไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเน้นแก้มแดงไม่ได้ contour shading อะไรชัดมากใช้ชีวิตจริงไม่แน่ใจนะในบ้านเรามันจะอยู่ไหมมันจะแบบแอะแอะแหแหไหมลองรองพื้นรีบอะไรเงี้ยผิวไม่สวยนะคะอันนี้การันตีจากความเป็นจริงค่ะแล้วถ้าขาดสเปรย์แม็กไปบอกเลยว่าวันนั้นอะตุยแน่ๆแล้วก็พักหลังอะไม่ได้แต่งฝอเลยหนักๆเลยจะลงแบบงานผิวงานแบบ lazy look แบบลุคขี้เกียจลุคแบบฝรั่งในอินสตาแกรมที่เป็นแบบสายแบบ clean clean คิมคาร์เดเชียนใช้ตอนที่เดิน Met Gala เลย สวยแล้วคือมันต้องมีไล่ไงต้องมีการไล่สีอะไรเงี้ยสวยแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ คือรู้สึกดีใจทุกครั้งที่แบบว่านั่งทำคลิปแต่งหน้านะคะเป็นบล็อกเกอร์จริงปะถามจริงคือรู้สึกว่าฟลุ๊คว่าเวลาทำคลิปแต่งหน้ารู้สึกแบบตื่นเต้นทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบไม่รู้ว่าอาจจะด้วยแบบตั้งใจทำหรือเป็นลุคใหม่ๆหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเพราะเราทำเองทุกอย่างก็ไม่รู้นะก็รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนี่ยเราก็นั่งจัดไฟอะไรเองทุกอย่างทั้งหมดก็นั่นแหละค่ะก็ฟลุ๊คไม่รู้ว่าลุคเนี่ยมันเรียกว่าลุคอะไรอ่ะทุกคนนึกออกปะเร็วๆนี้นะหมายถึงว่าช่วงเดือน2เดือนเนี้ยช่างแต่งหน้าฮอลลีวูดช่างแต่งหน้าดาราเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยพวกแพทริกชา makeup แอเรียลหลายๆคนนะฟลุ๊คอาจจะอ่านชื่อไม่ออกแต่ว่าหลายๆคนเขาฮิตทาแก้มแดงกันมากเลยอ่ะคำว่าแก้มแดงของฟลุ๊คไม่ใช่แก้มสีแดงนะมันจะเป็นเน้นสีแก้มเดี๋ยวนี้ดาราฮอลลีวูดจะแต่งแบบให้แบบมีสีแก้มชัดๆไว้ก่อนอะไรเงี้ย contour shading อาจจะไม่มากเพราะว่าหน้าเขามีโครงอยู่แล้วเนาะวันนี้เราก็จะมา create ลุคที่เป็นแบบสไตล์นั้นนะคะก็คือไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเน้นแก้มแดงไม่ได้ contour shading อะไรชัดมากออกงานได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่า ใช้ชีวิตจริงไม่แน่ใจนะในบ้านเรามันจะอยู่ไหมมันจะแบบแอะแอะแหแหไหมทุกคนโฟก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเชื่อว่าผิวมันสวยแล้วก็เป็นลุคที่น่าทำมากๆน่าสนใจมากๆแต่ไม่รู้จะออกเป็นไงเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะตัวแรกนะคะฟลุ๊คใช้เป็น MAC นะคะ Hyper Real Skin Canvas Balm ค้นพบแล้วว่าใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วดีทุกคนมันก็คือมอยเจอไรเซอร์บำรุงนี่แหละต้องใช้ตอนผิวแห้งนะไม่ใช่แบบว่าอุ๊ยเราอาบน้ำเสร็จแล้วแบบทำนั่นทำนี่มาแล้วจะมาใช้อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบขุยๆอะเป็นแบบลอกๆอะฟลุ๊คก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะคือเหมือนเจอปัญหาเมื่อวาน ไม่เป็นเห็นไหม น่าจะเกิดจากหน้ามันๆอะไรเงี้ยต่อไปฟลุ๊คลงเป็น base makeup จาก KMA นะคะตัวนี้ชอบ primer ของ KMA มากนะคะทุกคนตอนนี้เพราะว่าอะไรปะ Benefit มันอะคือแบบเหมือนไอตัว Benefit สมัยก่อนไอที่แบบว่าชอบคนชอบบอกอุดตันล้างยากอะไรนั่นน่ะแต่ในป้าอี Benefit ที่มันแบบเบอร์ผิวว่าผลลัพธ์มันเป็น feel นั้นแต่ลงไปอะมันไม่เหมือน ซิลิโคนนะทุกคนมันลงไปมันเหมือนแบบเราลงมอยเจอไรเซอร์อะแล้วเกลี่ยไปอะมันก็ไม่ได้เหมือนแบบ feel ฟิล์มนะแบบแต่เวลาลงรองพื้นลงไปเลยอะผิวมันดูสวยมันดูกลืนมันดูแบบเบลอผิวได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอะไรพวกนี้ต้องขยันล้างหน้าให้สะอาดสะอาดเลยนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะอุดตันได้ทุกคนต่อไปนะคะทุกคนจังแซมมุน Skin Setting Glowing Base นะคะสีม่วงจะเป็นตัว Healthy Glow นะคะก็ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องแบบผิวที่แบบว่า glow glow อ่ะสุขภาพดีก็ตามชื่อเขา Healthy Glow มันไม่ได้ปรับผิวเหมือนตัว Strobe Max นะ Strobe Max มันจะกระจายแสงเนาะแต่อันเนี้ยเหมือนจะให้ผิวที่มีความแบบ glow glow ขึ้น แต่ละขั้นตอนเราลงนะคะเราค่อยๆเกลี่ยให้แบบมันเนียนมันซึมเข้าผิวนะคะอย่าเร่งรีบแล้วทุกอย่างจะออกมาสวยค่ะโดยถ้าเราเร่งรีบเร่งอะไรบางคนแบบว่าคิดว่าการแต่งหน้ามันแบบจะช้าอะไรขนาดนั้นลีลาเสียเวลาจะบอกว่าถ้าเรารีบลงครีมรีบทาครีมรีบลงรองพื้นรีบอะไรเงี้ยผิวไม่สวยนะคะอันนี้การันตีจากความเป็นจริงค่ะสุดท้ายนะคะก่อนจะลงรองพื้น <laughs> อย่าลืมนะคะสเปรย์แม็กของเราอันนี้ขวดที่ 1,700 แล้วนะ คือชีวิตเนี้ยขาดสเปรย์แม็กไม่ได้ถ้าวันไหนออกงานหรือถ้าเป็นงาน outdoor อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าขาดสเปรย์แม็กไปบอกเลยว่าวันนั้นอะฉันขิดฉันตุยแน่ๆคือถ้าจะให้สวยยันกลับบ้านจริงๆอะยังไงต้องมีสเปรย์แม็กตัวที่ฟลุ๊คใช้เป็น Water Resist นะฮะ Liquid Foundation Oil Free Medium Coverage นะฮะเบอร์ 4 นะฮะ Natural Base ลงบนมือนะคะ ปั๊มครึ่งนะคะปั๊มครึ่งแต่จริงพักหลังอะใช้แปรงบ่อยมากแต่ไม่จะขอใช้พับนะคิดถึงการใช้ฟองน้ำชอบมากเลยแปรงของเฉดทูอะบัตรทูเฉดทูอะ ที่เป็นแปรงลงรองพื้นอะดีมากแล้วก็พักหลังอะไม่ได้แต่งฝอเลยหนักๆเลยจะลงแบบพวกเลือดฝาดพวกแบบงานผิวงานแบบ lazy look แบบลุคขี้เกียจลุคแบบฝรั่งในอินสตาแกรมที่เป็นแบบสายแบบ clean clean แต่งตัวอะไรเงี้ยเขาจะลงรองพื้นกันครึ่งหยดอะไรเงี้ยแล้วมีความสุขมากรู้สึกผิวสวยแบบเราได้โชว์ผิวตัวเองอะไรเงี้ยแล้ววิธีลงของฟลุ๊คอะช่วงหลังๆมาไปดูเกาหลีเอาเกาหลีมา adapt ใช้กับฝรั่งอะไรไปหมดก็คือใช้รองพื้นใช่ป่ะลงอย่างเงี้ยกรอบหน้าแล้วก็ค่อยไล่เข้ามาแต่บางทีก็ลงแค่ใต้ตาอย่างเดียวเพราะผิวฟลุ๊คไม่ได้มีรอยอะไรฟลุ๊คก็ลงแค่ใต้ตาอย่างเดียวแล้วก็ให้ตรงนี้เป็นผิวจริงไปเลยอะไรเงี้ยก็สวยดีทุกคนคือจะเป็นคนชอบลองทำอะไรใหม่ๆตลอดมันก็ทำให้การแต่งหน้าของเราอะไม่จำเจไม่เบื่อมีเทคนิคใหม่ๆตลอดนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยทุกคนนึกออกปะ แล้วก็จะบอกว่าแป้งนะคะฟลุ๊คไม่มีขายใน TikTok ตอนนี้นะแต่กำลังหาวิธีแก้ปัญหาอยู่นะคะทุกคนก็ใครจะซื้อสามารถซื้อใน LINE Shopping นะคะตอนนี้ยังเป็นราคาพิเศษอยู่ด้วยนะต่อไปนะคะคอนซีลเลอร์ของ Tarte Shape Tape นะคะฟลุ๊คใช้เป็นสี Light Sand นะคะทุกคน พอต้องบอกว่าพอเรามันเป็นลุคที่ธรรมชาติอะเราจะใช้พวกเนื้อครีมจากคอนซีลเลอร์แหละจากคอนซีลเลอร์ในการทำแบบมิติหน้านะคะนิดหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ทำนะคะ ฟลุ๊คจะเกลี่ยเข้าไปถึงข้างจมูกเลยนะคะ ให้จมูกเราดูมันพุ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นใช้ contour stick นะฮะของ Rare Beauty นะคะ ชื่อสีว่า Away Sunny ค่ะ ก็คือเป็นสีโปรดของฟลุ๊คเลย แต่อย่างที่บอกว่าเนื้อมันอาจจะใช้ยากนิดนึง เพราะว่าทุกอย่างอ่ะเราจะแบบแทบไม่ลงฝุ่นเลยนะ เราต้องเซตด้วยครีมทั้งหมดนะฮะ ก็นี่นะฮะ Rare Beauty เกลี่ยเข้าไรผมไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะคะ ฟองน้ำที่เราไว้เกลี่ยคอนซีลเลอร์เมื่อกี้เราก็เอามากดได้ให้มัน blend เข้าหากันนะคะ โอเค ต่อไปคือสิ่งสำคัญในลุคนี้เลยนะคะ คือที่อยากจะทำเพราะว่าฟลุ๊คก็สั่ง Product จาก Makeup by Mario มาด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นสีที่เขาใช้กับคิมคาเดเชียนนะคะ ถ้าเห็นคิมคาเดเชียน Met Gala ก็จะเห็นเลยว่าปัดแก้มแบบชมพูมาก ก็คือสีนี้นี่เองนะคะทุกคน ชื่อสีว่า Raspberry นะคะนี่ สีสวยมากไปเลยนะคะนี่อย่างนี้ จริงๆที่เขาให้มาก็เกลี่ยดีนะ แต่ว่ารู้สึกมันแข็งไปนิดนึงอะแอบเจ็บๆอะแล้วก็ได้อยู่มั้ง ขอเปิด reference อีกทีนึง เปิดมาถึงก็เจอเลยแพทริกทาแต่งให้กับคามิล่าล่าสุด เห็นปะ เนี่ยเห็นปะ คือสีแก้มจะเน้นไว้ก่อน อู้ดูคนนี้ชัดเลย เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจ feel ปะ ย้ำข้างในรอบนี้เป็นหลักมาตรฐานแบบว่าข้างในเข้มหน้าแก้มอ่อน สวยแล้ว คือมันต้องมีไล่ไง ต้องมีการไล่สีอะไรอย่างเงี้ย สวยแล้ว แป้งนะคะ เบนนายสีคามิโอนะคะทุกคนก็ลงไปเลยเน้นใต้ตาที่เหลือก็ แต่จริงๆแล้วใครจะไม่ลงแป้งก็ได้นะคะ ลงแค่ใต้ตาอย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน มันก็จะได้ความเป็นผิวมากขึ้น ทุกคนคะเมื่อกี้มันตัดไปทุกคน คือฟลุ๊คไปเขียนคิ้วมาแล้วเหมือนกล้องไว้บันทึกให้เนี่ยคือข้อเสียของ ยังไม่รู้รุ่นอื่นเป็นไหมอะฟลุ๊คอะ contour ไปแล้ว ก็คือไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือก็เอา contour สีอ่อนๆอะไรเงี้ยเห็นป่ะสีจะอ่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาแบบมากดตรงที่เราลงเนื้อครีมอะค่ะเป็น feel นั้นเฉยๆนิดเดียว เป็น feel ว่ามีเงา มีอะไรเฉยๆนะคะ ทุกคนแค่นั้นเราใช้มาริโอแล้วเราต้องใช้มาริโอให้ตลอดนะคะ ก็จะเป็น Soft Pop Powder Blush นะคะ ทุกคนสี Poppy Pink นะคะ กับสี Mellow Mouse นะคะ ทุกคนก็คือสีที่คิมคาเดเชียนใช้ตอนที่เดิน Met Gala เลย อันดับแรกนะคะ ฟลุ๊คจะลงเป็นสี Mellow อะไรนี่ก่อนนะคะ ทุกคนนี่ปัดให้ทั่วนะคะ แล้วก็ ต่อไปใช้เป็นสี Poppy Pink นะคะก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงลงช่วงข้างหลังนะคะ คืออยากให้ทุกคนเห็นของจริงมากว่าแบบมันแดงแค่ไหนอะไรเงี้ยต่อไปนะคะ Caron Beauty นะคะทุกคนซื้อได้ใน LINE Shopping นะเพราะว่า TikTok Shop โดนปิดไปแล้วนะคะทุกคนกำลังไปแก้ปัญหาอยู่นะ คนที่ได้ไปก็จะรู้สึกแบบนั้นทุกคนเลยว่าแบบอุ้ยวันนี้ฉันขาดอะไรวะคือฉันสวยกว่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็น feel นั้นแรงปะ โอ้โหดูใต้ตาดิ ฟุกก็จะย้ำ Caron Beauty ไปช่วงหางด้วยนะคะให้แบบว่ามีมิติขึ้นไปอย่างนี้ ต่อไปทาตากันนะคะทาตาฟุกรู้สึกว่าถ้าอยากให้มันดูเป็นผิวมันดูมีความแบบละมุนของสีตาอะไรอย่างเงี้ยให้ใช้เป็นพวกเนื้อครีมอะไรต่างๆอะไรก็ได้อะมันจะทำให้ตาเราดูละมุนกว่าซึ่งฟุกรู้สึกว่าอยากให้มันดูไปกับแก้มได้ก็เลยจะใช้สีตาเป็นสีเดียวกับแก้มนะที่เราลงด้วย Raspberry ของ Makeup by Mario นะคะทุกคนลงแค่ชั้นตานะ คือลุคนี้คิดขึ้นมาเองนะไม่ถึงว่าไอ้ช่วงตรงช่วงตาอะไรอย่างเงี้ยต่อไปครีมของ Rare Beauty ค่ะทุกคนที่เราไว้ shading ตอนเนื้อครีมอะค่ะเอามาทาตานะคะทุกคนนี่ เบนขึ้น เห็นปะ สวยอะดูดิ เห็นปะ ถ้าอยากให้ทุกอย่างมันดูจึ้งดูเงาด้วยสีเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไฮไลท์ที่เป็นสีอมชมพูแดงๆพวกใช้สี Spark Light Topper นะฮะจากแบรนด์ Alpha นะคะทุกคน แล้วมันจะแบบว่าเป็นแบบหน้าเปียกๆเงาๆแบบว่าเบ๊ะอะเบ๊ะเลยว่าเป๊ะปะ ว้ายมาแล้ว สวยมาก ต่อไปก็เป็นไฮไลท์ปกตินะฮะจากแบรนด์ Alpha เหมือนกันแต่ว่าใครมีไฮไลท์แบบไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปใช้สีอายแชโดว์สีเข้มๆหน่อยนะฮะช่วงแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้มๆมาลงเป็นอายไลเนอร์แบบว่าอายไลเนอร์ด้วยฝุ่นเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ฟุกว่านะเปลือกตามีสีได้อันเนี้ยได้เปลือกตามันจะยิ่งเข้ายิ่งกลืนแบบนิดนึงอะนึกออกปะ โอเคประมาณนี้นะคะในส่วนขนตาเดี๋ยวฟุกขออนุญาตไปหนีบขนตาปัดมัสคาร่าแล้วก็ไปติดขนตาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนฟุกไปปัดมัสคาร่าตอนแรกว่าจะติดขนตาแต่พอลองติดปุ๊บรู้สึกว่ามันจะทำให้ลุคเนี้ยกลายเป็นแบบฟลุ๊คกะล่อนเหมือนเดิมๆที่แบบติดขนตาเพราะนั้นฟุกรู้สึกว่าฟุกอยากแต่งหน้าหลายๆแบบที่แบบบางลุคไม่จำเป็นต้องติดขนตาก็ไม่ต้องติดเขียนขอบปากนะคะของ E2D นะคะทุกคนแบบนี้ฟุกไม่รู้เบอร์นะ ก็ลิปนะคะวันนี้ฟลุ๊คใช้ลิปเป็นของเมลินดาเบอร์06นะคะรุ่น Sugar Coating Gloss แบบนี้นะคะทาไปเลย คือมันจะได้ความแบบเป็นสีปากแบบที่แบบมีความแบบเข้มๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะทุกคนหรือถ้าใครอยากได้ความ natural กว่านี้ก็สีแบบลิปมันเฉยๆก็ได้นะคะทุกคนอ่ะโอเคประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวฟลุ๊คขออนุญาตไปทำผมใส่คอนแทคเลนส์แล้วเดี๋ยวมาดู finish look กันนะคะ
You say no, I can stand to be alone. Lets me up. A gentleman, wait, that's not it. Acts to be, but the fact still is. Hunting down, runs around, pretends never seen her intent. Night by night, night by night. This gentleman is not by gentleman at night. Still articles online, you smoke, you say you can't behave. When drinks comes in your way, they shut up.
โอเคค่ะทุกคนลุคนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะคิดว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็ลุคนี้น่าแต่งตามกันได้แล้วบอกเลยว่าลุคนี้ถ้ารวบผมนะ feel โมเดลอ่ะมันจะเป็น feel แบบอย่างเงี้ย คือแบบ มันมีความแบบเท่ๆมีความแบบสปอร์ตทั้งที่แบบเราแบบปัดแก้มเยอะอะแต่มันก็ไม่ได้ดูแบบว่าหวานหรืออะไรแต่ว่ามันสวยอะสวยมาก คือแต่ออกมาแล้วสวยรู้แล้วเดี๋ยวต่อไปต้องไปฝึกทำให้มันดีกว่านี้ไปถึงว่าให้มันแบบมีความแบบดีกว่านี้แล้วบวกกับแว่นนะเดี๋ยวดูนะพอใส่แว่นปึ้ง คือ fierce เลยคือแบบ ดูดิอ่ะถ้าใส่แว่นแล้วรวบ ก็เวอร์แม่ อยากให้ทุกคนลองแต่งตามแต่แก้มอ่ะเอาที่แบบรู้สึกว่ามันอาจจะเกินความเป็นจริงนิดนึงพออุ้ยสวยอ่ะหวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะก็เมื่อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะใครอยากให้แต่งลุคไหนอีกก็เมนบอกกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ ฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้มากอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้มากที่สุดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งใจนะฟลุ๊คด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ลืมบอกว่าคอนแทคเลนส์นะคะจากร้านมินลดาเลนมั้งถ้าฟลุ๊คใจไม่เดี๋ยวฟลุ๊คขึ้น IG มาให้นะคะทุกคนแล้วก็ร้าน pre-order เครื่องสำอางจากอเมริกาก็เฟซลักนะคะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยว end credit เดี๋ยวฟลุ๊คจะขึ้นจากกล้อง iPhone ให้ดูนะคะว่าถ่ายออกมาแล้วสวยแค่ไหนนะคะ